การบวกเลขฐานสองนะครับ หลักการบวกเลขฐานสอง 0บวก0เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1นะครับ1บวก1เท่ากับ0ทดไปหลักหน้า1อันนี้ขั้นตอนนะครับ อ่านกันได้ ตัวอย่าง <coughs> 1101 และ 1011 ขั้นตอนหลักควายสุด1บวก1เท่ากับ0เขียน0ทด1หลักถัดไป0บวก1บวก1จากการทดนะครับ เขียนเท่ากับเขียน0ทด1หลักถัดไป1บวก0บวก1จากการทดเมื่อกี้เขียน0ทด1หลักซ้ายสุด1บวก1จากการทดเขียน0และทด1เขียนผลลัพธ์รวมกับการทดนะครับ ก็ได้10000นะครับ